กะหดมาแต่ย่านั่นล่ะ เออกะหดซื่อๆ ตัวนี้เอาน้ำใจ ความดีความงาม
อยู่นำเฮาดอก
แม่น บ่ได้
ไปนั่งไหนไปบ้านไปนั่งนำกัน
ไปอยู่ประมาณนั้น
บ่ บ่ได้ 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 บ่ได้
ลูกหลานมาขอพรเนาะ
เออ จังซั่นล่ะ เอาขอทำดีต่อกัน วันกตัญญู
นั่งลง อันนี้นั่งลง เห็นไหม
เออ ลูกหลานมาขอพรต่อกัน ทำดีต่อกัน ให้เลย
อยู่ไกลก็มาหาเนาะ
แม่น
โอ้ย เอ้ย คนเจริญเลย
ยืนที่ปีหนึ่งก็ได้มาที่หนึ่งดอก ขอพร
ปีละเทื่อบ่ฮู้ บ่ได้ปีละเทื่อ อันคันว่างก็ได้มา
เด้อ เอาเด้อ มีแต่
กะซ้ำพ่อเนาะ เหลือก็ซ้ำพ่อนี่ล่ะ เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เนาะ
โอ้ ใส่ให้พ่อแม่ให้ลูกหลานได้อาศัย ดูแลกันไปเด้อ ความดีรักษาเจ้าเด้อ เอาเด้อ เอา เอามาให้ เอาก็ได้เนาะ ให้เจ้าได้หลายๆ เด้อ ได้เป็นล้านๆ ได้ไปเฮ็ดบุญกฐินหาปู่เด้อ
แม่น สุขภาพแข็งแรง เป็นโฮมใจให้ลูกให้หลาน ความสุขความเจริญเด้อ นี้ตลอดไป ฮักกันในใจกันตลอดล่ะ
เรียนหลังอยู่
มาเป็นเพื่อนนะ มาเป็นเพื่อนพี่ไหม ไปเป็นเพื่อนพี่ไหม
ใจอะไรก็ได้นะ มันยืนอยู่น้ำนองน้ำนมไปโดนๆ เด้อ
อยู่โดนนี่แหละ
นางก็คือกันนั่นล่ะ
เจริญเด้อ เจ้าทำความดี ให้เจ้าพ่อแต่ความดีเด้อ หาไปทางไหนก็ได้ ให้ความดีรักษาเจ้าเด้อ
ป้าก็คือกันนี่แหละ อยู่โดนๆ ให้ลูกหลานได้พึ่งพา
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเห็นว่าเขาใหญ่เบิดทุกคนเหรอ
หลานสาว
หลานสาวเด้อเมียเอ้ย
หลานสาวเด้อ
เจริญงอกงามรุ่งเรืองการงาน อยู่ดีมีแฮง
อยู่นี่ เด้อเฮ็ดงานให้เจริญแข็งแรง ดูแลพ่อแม่ดูแลลูกดูแลหลาน ผู้น้อยๆใจใหญ่ ใจหลาย
ใจหลายครับ
ใจใหญ่คัก
มาแต่เชียงใหม่
สุขภาพแข็งแรง การงานเจริญก้าวหน้า แม่น ตกใจเลย
ใจค่ะ ใจ
ว่ามันอ้ายบ่แห้งเนาะ มันน้องคักไป
เขาสิรุ่งเรืองไปทางหน้า
เก่งคัก หาเป็นว่านั่น
ว้าว มันบู
โอ้ หลานไผเป็นกระดับ ทุกคนเจริญเด้อ
อันเป็น
มาทุกปีทุกปี
เป็นตาดีใจนำอยู่ดอก
อันละมันเฮ็ด
บ่ได้ บ่ได้
ได้หลานเด้อ ดูแลปู่ดูแลย่า
เขาถึงบ่รวยแต่ว่า
นั่นแหละ
เฮาเดือดร้อน
สิมีคนทำมาหา
ทำมาหากิน
ว่าแต่ฮักแพงกัน
ว่าแต่ฮักแพง
บ่ปากันบ่เป็นหยัง
พ่อแม่บ่พารวยก็บ่นั่นดอก ทำมา
แต่ว่าอันนี้กูก็บ่มี อันนั้นกูก็บ่มี อย่าว่ากัน ทำน้อยทำนี้
ก็เป็นตาดีใจนำลูกหลานไป ก็คือสิเป็นครอบครัวดีนะ เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย ผู้นี้ล่ะคนดี
มีหลาย หลาย
นี่หลานชาย หลานชายเพิ่น เหลนได้บัดนี้
มันก็
มันเป็นลุงอะ
มาทางปีคือพอคือ
ม.1 ปีนี้
คือหยังเขานี่
ม.1 ก็ได้แม่
แข็งแรง
เออ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
คนเจริญเด้อหลานนี่
มันแม่นสิทหารเขาก็บ่เอาเลย
เขาก็ไข่ดอก
เออ
มันบ่เป็นลูก กุ้งลูกปานคือซุมหมู่นั่น
ซุมใดดอก ซุมนี้ล่ะ นั่นล่ะ ตั้งใจเรียนเด้อ
ตกถึงนั่น
พ่อแม่สิได้พึ่ง แม่ตายายสิได้พึ่งเด้อ ทำแต่ความดีสิได้มีความภาคภูมิใจ
ตาของการศึกษา
แต่ว่าก็จะ แต่ไม่ชอบอะไรที่มัน หมายถึงว่าอะไรที่ชอบก็จะใส่เดิมเหมือนชุดอันนั้นนะที่ใส่ตลอดกับปู
หยอด
แต่ว่าเป็น
เดียวนี่ล่ะ
เป็นเดียวนี่ล่ะ
นี่ล่ะมันมาอา
ละมีผู้เดียวนี่ล่ะปู่เพิ่นก็
ไปใส่พี่น้องบ้านเราเรียน
ไปใส่ก็บ่ลืม ย่างลืมกัน
นี่ล่ะลูกดีพ่อแม่ก็ดี
ไปกรุงเทพฯก็แวะมาหา
เต้าล่ะ
ไปถามข่าวน้องบอยนี่ล่ะเด้อ
เอ้ย
รักษาความดีไปตลอดเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวจะเลื่อนรุ่งเรืองสิได้มี มีหลายก็โอน พ่อแม่ก็สิได้เพิ่ง มีป้าเอาอาก็สิได้เพิ่ง นี่ล่ะความดีเพิ่นว่ากตัญญูรู้คุณนี่ล่ะ มีหยังก็บอกกัน มีหยังก็มีไปอยู่ดอก มีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ขยันทำมาหากิน เจริญงอกงาม
ขยันอยู่แล้วไอ้นี่
มันคือเอาล่ะ
คือพ่อเขาเลย หลายเดือนจังได๋ก็ได้จังซั่น มันบ่นั่น
เอาไปยังแม่นเราสีเขาให้ปู่มาเห็นในบอย โอ้ย แต่แม่นเราคักมันดอก
ก็มีผู้เดียวหรอกเนาะ ใส่ได้ มันก็พอสิจะเที่ยว
เดี๋ยวไปเติมน้ำใหม่กันดอกผู้อยู่หลัง
ผู้อยู่หลังสงแล้ว
บ่ สงแต่สงกรานต์แล้วบ่ นี่ก็ได้ก็ควันหลงสงกรานต์ล่ะ นี่ก็สงกรานต์สุดท้ายก็คือมื้อนี้ล่ะ
บอกว่าถ้าไม่มีที่อยู่กลับมาอยู่นี่
เออ น้องเอ้ย ทำมาหากิน
มือบอกไป วันมือบอกไป เราไม่เข้าหลาเพิ่นขายว่า
อันนี้ก็ซ้ำพอละบัดนี้
ซ้ำพอน่ะ
คือความเจริญเด้ออาเด้อ
แม่ก็พอก็อยู่ดีแล้วบัดนี้
เจ้าน้องความดีรักษาเจ้าเด้ออาเด้อ สู่ความเจริญทำงาน
อันนี้แต่มันบ่ไกล แต่ว่ามาได้เนาะ แต่ก็
อันนั้นบ่หลงทางอะ ขับรถบ่เกิน 5 ชั่วโมง
เฮามารถทัวร์มันก็บ่ไกลเนี่ย ก็สาม
จักละ ถ้าที่มัน ถ้ามันได้ออกรถมันก็ได้
ไปทาง
เอ้ย ก็บ่แน่แล้ว อีกปีหน้าเขาออกรถได้
ถ้าเขาได้ออกรถมันก็ได้พาเอาอามานำ
บ่ไกล นั่นก็อยู่พูน แล้วก็
เอาไปซื้อมา
แล้วก็
หลายไป
อยู่พูน ขี่รถทัวร์มาก็บ่ยาก มาลงพูน เขามาส่ง
หลายเด้อ ได้ 3 ล้าน 4 ล้าน
ให้ขึ้นไปหลายๆ
ให้พ่อแต่แนวดี
มาโดยสารก็ได้ เพราะว่าเขาก็อยู่อยู่แล้ว อามสิมาส่งก็ได้
เราทำแล้ว
มันยาก
รถจังได๋รถไฟก็ฮอด
เก็บไปละ
เออ
ไป